ว่าน่าจะน่าจะรีบ ได้ครับพร้อมครับ พร้อมพี่หนุ่ยพร้อมไหมโอเคครับพี่หนุ่ยครับวันนี้เข้าชิงเยอะสุดเลยเก้ารางวัลเป็นยังไงบ้าง
ก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะฮะที่ที่ทางสมาคมผู้กำกับมองเห็นความสำคัญของหนังจอเล็กๆ <laughs> อย่างอย่างที่เราทำนะแล้วก็แต่ว่าด้วยความจริงๆแล้วเราทุ่มเทและตั้งใจมากๆกับโปรเจกต์นั้นใช้เวลากับมันเต็มที่มากๆแล้วก็ก็ดีใจที่ได้เข้าชิงถึงเก้ารางวัลก็ต้องขอบคุณผู้กำกับทุกท่านขอบคุณคณะกรรมการสมาคมภาพยนตร์ผู้กำกับนะครับสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยนะครับที่ที่ที่ร่วมกันเลือกและโหวตให้เราได้เข้าชิงได้เยอะขนาดนี้ครับ
ครับ อืม ครับเป็นความภูมิใจขนาดไหนกับการที่มันเป็น one man one vote ด้วยใช่ไหมฮะระบบของสมาคมอย่างเงี้ยครับพี่อุ๋ยคนในวงการเลือกกันเองกับมือเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ก็ก็คือจริงๆรางวัลนี้ปกติเราก็จะมาเป็นผู้มอบนะในฐานะเดี๋ยวนี้ก็เป็นคนอาวุโสแล้วนะ <laughs> ก็ดีใจที่ปีนี้ได้เข้ามา ว่าได้ทำงานแล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาชิงกับเขาบ้างนะก็ดีใจมากๆนะคือ
ครับ ครับ ครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้นึกว่าว่าพอทำหนังของสตรีมมิ่งแล้วเราจะได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมกับในงานประกวดภาพยนตร์คือ
อืมใช่ ครับ
ขอบคุณมากที่เขานับเราเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่ง
อืม
ด้วย
ปีนี้ปีนี้เป็นปีแรกที่สมาคมเขาให้หนังในสตรีมมิ่ง
ใช่
มามาเขาชิงด้วยในมุมพี่อุ๋ยมองว่าเดี๋ยวนี้มันเห็นความมันเปลี่ยนไปของภูมิทัศน์หนังหรือว่าเรื่องของการมอบรางวัลนู่นนี่อะไรไงบ้างไหมครับเพราะว่า
คือถ้าถามในมุมในมุมมองของเราเองเราคิดอย่าง คิดอย่างเดียวเลยว่า ยังไงเราก็ทำหนังไทยนะฮะไม่ว่ามันจะอยู่บนแพลตฟอร์มไหนหรือมันจะอยู่บน screening ไหนเนี่ย
ครับ
ยังไงเราก็ทำหนังไทยยืนยันว่าเราทำหนังไทยอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ทำเพื่อคนไทย
อืม
เป็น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 สำคัญนะเพราะฉะนั้นเนื้อหาสาระของเรื่องมนต์รักนักพากย์เนี่ยก็พูดถึงคนไทยพูดถึงบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ของชาติไทย
ครับ ครับ อืมมันจะเป็นโมเดลกับรางวัลอื่นๆต่อไปไหมฮะที่อาจจะเปิดที่ทางให้กับสตรีมมิ่งมากขึ้น
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะคือถ้าเราถ้าเราไม่จำกัดประเภทแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำกัดประเภทของภาพยนตร์ด้วยก็น่าจะดีนะเพราะว่าผมก็เห็นความตั้งใจของทุกคนที่ไม่ว่าจะทำสตรีมมิ่งหรือจะทำฉายในจอใหญ่ในโรงภาพยนตร์อะไรก็ตามผมเห็นความตั้งใจของทั้งหมดแล้วไอ้ไอ้ไอ้ให้ตัวงานมันเป็นตัวบอกดีกว่าว่าว่างานมันเป็นอย่างไรนะไม่ใช่ว่าไปไปไปแยกแยะแพลตฟอร์มมัน
อืม ครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ